กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผม DaveOtaku นะฮะ นี้เราจะมา เปิดกล่องน้อง Klee กันผมมีอยู่ยี่สิบ
かつて
โลอ้าว เดี๋ยว
天空には栄光の王国があった。
ไปต้นพาร์ท อ่าเพิ่งอัพเสร็จเลยนะ
国王は
ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับแค่ยี่สิบ
王位継承者第一位に
ผมเก็บได้แค่นี้
暗黒の国へと行き、
สายพีไอสายฟรีแบบ
創世の真珠を探すよう命じた。
ฟรีแบบฟรีสุดๆ ก็ได้แค่นี้แหละครับ
こうしてかの者は真珠を探す旅に出た。
โอเค อาวุธอันเดิม อ่ะ ไป อธิษฐานกันเลย อ่ะ มีอยู่ยี่สิบนะครับ แล้วก็เพชรอีก เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด โอเค ไป อีไปทำไมไม่ออกทองหน่อยวะ ได้อะไรเอ่ย โอ้โห บ้าบาลา ได้บ้าบาลา บาบาร่าไม่ได้เล่นนะฮะ ไม่ได้อัพเลยแหละ บาบาร่า ตัวฮิวฟรี อ่า อีกครั้งหนึ่ง หมดแล้ว เฮ้ย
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 เอาจริงดิ เฮ้ย บาบาร่ามาตัวแรก เฮ้ย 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 จับมือ จับมือ
เฮ้ย
ตัวอะไรวะ ตัวอะไร
อืม
เฮ้ยเร็วเลยดิ
มันคือ เฮ้ย เอ้า
น้อง Klee นะครับน้อง
ย้อย
Klee
อย่างแรงเลยมึงเอ้ย
โอ้ เย่เย่ได้นะครับ โอเค โอ้โห ยี่สิบโล โอเคครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับ เป็นไงครับ ยี่สิบโลผม ไปแล้วครับไป